อันนี้นะคะจะเห็นชัดเลยก็คือปัญหาที่ jawline ที่มี definition ที่ไม่ชัดนะคะ แล้วก็ร่องแก้มที่ดูลึกมากๆ ซึ่งเป็นทั้งสองข้างเหมือนกัน ทีนี้มาดูหลังทำเห็นชัดมาก หายไปเลย เห็นไหมคะ กรอบหน้ามีความคมชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยมีความแบบยกขึ้นทั้ง mid face แล้วก็บริเวณ lower face ที่มัน drop จะเห็นเลยค่ะว่าตอนยิ้มแก้ม drop แต่พอยิ้มตอนนี้แก้มยกแล้วเห็นไหมคะอ่ะทีนี้ดู lateral นะคะ หันข้างเห็นไหมคะว่า jawline เขาไม่ชัดเลยนะคะ แต่ข้างเนี้ยพี่ก้อยดูเองว่ามันชัดมากนะคะ กับข้างนี้ที่มัน drop ย้อยมากๆนะคะ เห็นไหมคะ ข้างนี้ตกท้องช้าง ซึ่งพอเรา aging อะค่ะ ตรง ligament ตรงนี้มันจะห้อยลงแล้วมันก็จะตกท้องช้างแต่ดูข้างนี้หายไปเลยค่ะ สวยมาก คือเคสนี้แบบสวยมากๆ โดยใช้แค่ สิบสอง เส้นเท่านั้นเองนะคะ หลังทำวันนี้คือเห็นผลประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดสิบ กุ้งคิดว่าผลมันยังไม่ชัดนะคะ ผลจะชัดสวยจริงๆอะกุ้งขอสักเดือนถึง สอง เดือนที่จะแบบฟูเลยรู้สึกว่าหน้าแน่นหน้าคมขึ้นหน้ายกนะคะ